สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่าทุกคู่ทุกคนนะคะเด้อ นี่อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่มเติมคือเรามาเก็บย่านางนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ ย่านางข้างบ้านเรานะจ๊ะเพื่อนๆ อยู่ในพุ่มนี้มีทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> มีย่านางมีตำลึง ดู เราจะไปแกง แกงยอดมะพร้าวนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราจะแกงยอดมะพร้าวใส่ปลานิลนะจ๊ะเพื่อนๆ เก็บย่านางนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เก็บย่านางย่านางต้นนี้กินได้ทั้งปีนะจ๊ะเพื่อนๆ แกงได้ทุกอย่างแกงเห็ดแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ก็คือใช้ย่านางต้นนี้นะที่ทำคลิปตลอดตลอดนะจ๊ะ แห่งเด็ดแห่งเด็ดแห่งเด็ดแห่งป่งนะพี่น้องนะ ไม่ต้องซื้อต้องหานะจ๊ะคนอีสานบ้านเฮานะจ๊ะ แกงอะไรก็ใส่ย่านาง จะเพิ่มความนัวให้กับแกงเรานะจ๊ะเพื่อนๆย่านางเนี่ยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มีประโยชน์นะจ๊ะเพื่อนๆเป็นยาเย็นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ ปั่นกินเฉยๆก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มีคลอโรฟิลล์นะจ๊ะเพื่อนๆเป็นยาเย็นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่คือย่านางนะจ๊ะนี่ ดึงแบบนี้เลย เห็นไหม นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราก็นำย่านางไปปั่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าปั่นแล้วก็มากรองเพราะเราจะมาแกงนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราปั่นเสร็จแล้วก็น้ำมะนาวมากรองนะจ๊ะเพื่อนๆ กรองน้ำยานาง ใส่ยอดมะพร้าวลงไป อืม เราใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆแกงยอดมะพร้าวใส่ยะนางนะจ๊ะ ตำข้าวเรือใส่พริกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ทำเหมือนแกงหน่อไม้เลย ตำข้าวเบื่อใส่พริก นี่นะเพื่อนๆตำประมาณนี้ก็พอนะจ๊ะ อืม ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อกับพริก ลงไปในหม้อเลยนะจ๊ะ แกงแบบง่ายๆบ้านๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ในนี้ก็มีน้ำยะนาง มียอดมะพร้าว มีข้าวเบือนะจ๊ะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำ นะจ๊ะ ก็มาตำใส่พริกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่ เห็นบ่ น้ำคลุก นี่สุดท้ายแล้วก็นี่คือเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่คือเห็ดนะจ๊ะ เห็ดห้างนะจ๊ะ นี่ใส่เห็ดลงไป แกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แต่เปลี่ยนจากหน่อไม้มาเป็น ยอดมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะเพื่อนๆใส่เห็ดลงไป คนนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า คนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวข้าวเบือจะติดหม้อนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง ใส่ปลาร้าสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าใครๆชอบผงนัวก็ใส่ผงนัวจ้ะ นี่เราก็ต้มไปไปเรื่อยต้ม เรื่อยๆสักพักหนึ่งเขาก็จะสุกเนี่ยมันเขาหอมหอมนะเพื่อนๆนะ อืม ความแซ่บความนัวเราคือปลาร้านะจ๊ะนี่ ปลาร้าเป็นตอนเป็นตอนนะจ๊ะแล้วก็มาตรองจ้ะเพื่อนๆ ตรองใส่กระชอนนะจ๊ะ ปลาร้าบ้านเราต้องกินปลาร้าแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าปลาร้าเป็นตัวแล้วก็มาตรองใส่กระชอนไว้นะจ๊ะ นี่ นี่ ตรองไปเดี๋ยวเขาก็ละจากปลาเป็นตัวเขาก็จะละลายนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ต้องให้ก่อนให้เขาเดือดๆ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสิ่งที่เราใส่ใส่ต่อไปก็คือ หมาก หมากฟักทองนะจ๊ะหรือบักอื้อบ้านเฮาเนาะ บักอื้อน้อย กับดอกมันนะจ๊ะเก็บเอาข้างบ้านเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่แล้วก็จะไปใส่เลยนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าหม้อเรากำลังโมโหนะจ๊ะเราก็ยัดเข้าไปเลยนี่คือยอดฟักทองนะจ๊ะเพื่อนๆมองเห็นไหมเนี่ยแดดส่องพอดีเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่คือยอดฟักทองนะจ๊ะแกงมัน แกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยแล้วก็คนนะจ๊ะคนให้เขาลงไป อืม เหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เตาฟืนเตาถ่านเราเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆเราต้อง เที่ยวโคนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบื่อชิติดหม้อได้อืม เที่ยวคนเพิ่นน้ำเห็นไหม เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ ที่เราจะใส่อยู่นี่ก็คือเราจะใส่ปลานิลนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เราจะแกงใส่ปลานิลนะจ๊ะความแซ่บความนัวเราคือปลานิลนะจ๊ะเพื่อนๆรอบสุดท้ายที่สายสุดก็คือปลานิลนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือปลานิลนะจ๊ะ ใส่ปลานิลลงไป ให้เขาจมจมน้ำหน่อยนะจ๊ะไม่ต้องคนนะจ๊ะให้เขา ดิกๆให้เขาจมน้ำนิดนึง จะได้สุก นี่คือผักตบท้ายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสุดท้ายและท้ายสุดนะคะก็คือผักนางตู่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ากับต้นหอมนะเพื่อนๆปิดท้ายเขาเลยนะคะเพิ่มความหอมนะจ๊ะความอร่อยให้แกง ยอดมะพร้าวเรานะจ๊ะเพื่อนๆนี่นี่คือตบท้ายคือ ผักนางตู่ นี่จ้ะเพื่อนๆเป็นการ เป็นการอันเสร็จสิ้นภารกิจเราวันนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า